สวัสดีค่ะ เฮ้เฮ้ความสุขบ้านป่าคลิปนี้จะพาไปจ่ายตลาดที่ห้างลีทนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าอากาศดีนะ เพียงแค่ สาม องศาเองค่ะ หิมะบนท้องถนนก็ค่อนข้างจะละลายหมดแล้วนะ มีบรรยากาศสองข้างทางมาฝากด้วยค่ะ แต่ว่าถนนก็ยังลื่นอยู่ด้วยแรงกดของอากาศนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะ เช้านี้ออกจากบ้านประมาณ สิบโมงกว่านะคะ พอมาถึงที่นี่เป็นอะไรที่ถูกใจมากเลย คนน้อยมากค่ะ มีประมาณ สิบ คนเอง ซึ่งวันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายบรรยากาศภายในห้างมาให้ดู มองไม่เห็นใครเลยค่ะวันนี้บ้านป่าตั้งใจจะไปหาซื้อไส้กรอกเอาไว้ปิ้งนะคะ
จริงๆแล้ว
ซึ่งเขาถือว่าที่เนี่ยก็คือปฏิบัติกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นก็คือการออกไปปิ้งย่างหรือมีกิจกรรมนอกบ้านในช่วงคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นซึ่งแต่ละครอบครัวก็จะหากิจกรรมเพื่อที่จะมีการทำร่วมกันนะคะ เพื่อให้มีความสุขแล้วก็ได้พบปะพร้อมหน้าพร้อมตากัน บางครอบครัวก็อาจจะไปไปเล่นสกีนะคะ บางครอบครัวก็อาจจะช่วยกันทำอาหารหรือทำเป็ดปะขอกานั่นเองนะคะ ก็คือการทำคุกกี้ ซึ่งตลอดทั้งเดือนนี้เรียกได้ว่าครอบครัวเราจะทานอาหารวันคริสต์มาสมาตลอดตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังจะต้องทานต่อไปจนถึงคริสต์มาสหรือสิ้นเดือนอีกค่ะ ส่วนอาหารบ้านป่าเองโดยส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบอาหารไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะทำแบบง่ายๆ อาหารจานเดียวหรือทานประมาณมื้อสองมื้อหมดนะคะ เพราะว่าถ้าทำถ้าทำเยอะมันทานไม่หมดค่ะ แล้วพอทานหลายวันน่ะมันจะเลี่ยน และแล้วก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ ถอดแจ็คเก็ตถอดผ้าพันคอก่อน นี่ดูซิได้อะไรเอาไอติมมาด้วยนะคะ ติดมือมาเดี๋ยวใส่ตู้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวน้องละลาย พอกลับมาถึงบ้านก็น่าชื่นใจมากเลย พี่หมีเช็ดหน้าต่างค่ะ สะอาดมากเลย เขากลัวเหมียวจะเหนื่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ได้เนื้อวัวบดสำเร็จรูปมาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ต้นหอมมาค่ะ ราคาน้องดีงามค่ะ วันนี้ประมาณ สิบ โครนเอง อันนี้ก็กะว่าเดี๋ยวจะไว้ทำเมนูผัดกระเพรานะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนี้ไปด้วย แล้วก็ได้มะเขือเทศมานะคะ ห้าร้อย กรัม ตามด้วยพริกหวานปาปริก้า สามสีค่ะ แล้วก็แรดิสค่ะ แล้วก็สลัดมันฝรั่งนั่นเอง และนี่ไส้กรอกหมูนะคะ หนึ่งกิโลแปดร้อยกรัมค่ะ เราก็เลยจับน้องมาทำเมนูมื้อเที่ยงนะคะ ก็คือกรีนไส้กรอกทานคู่กับมันฝรั่งชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะคะ เฮ้ยโด บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ